วันนี้พามาชมงานเปลี่ยนพื้น ช่างจะเรียกรุ่นนี้ว่าเป็นพื้นแยกของ Nike นะครับ ก่อนอื่นได้พื้นมานะครับ ก็ต้องนำพื้นนะครับมาตัดมาเจียนะครับ เพื่อให้ได้รูปทรงตามพื้นเดิมนะครับเนี่ยครับช่างก็ทำการใช้กรรไกรตัดก่อนนะครับอันดับแรกแล้วก็ใช้ที่เจียนะมาไล่เก็บขอบนะครับ ก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นช่างก็จะมาใช้ไดร์เป่าผมนะครับไล่ความชื้นนะครับก่อนที่จะลงกาวนะครับ ต้องทำความสะอาดนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้กาวนะครับทาเสร็จนะครับ มาประกบพื้นนะครับ ดูนะครับว่าความเหมาะสมนะฮะพยายามให้ตรงจุดเดิมมากที่สุดนะฮะจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะฮะหลังจากนั้นก็ใช้ตัวนี้นะครับพันนะฮะทิ้งไว้ แล้วก็เราจะมาเย็บกันนะครับด้วยสายผีคู่นะครับ ก็เย็บค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับ ตัวนี้พื้นด้านในเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ต้องใช้ความพยายามในการเย็บนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับ เย็บเข็มเนี่ยชอบหักเลยนะครับ ต้องยอมเสียเข็มไป1เล่มเลยนะครับ เวลาเย็บรุ่นนี้ก็จะออกมาในลักษณะนี้ครับ งานเปลี่ยนพื้นครับ ช่างจะเรียกว่า Nike พื้น2ตอนนั่นเองนะครับสำหรับที่ร้านก็จะทำออกมาในลักษณะนี้ครับ รับรองนะครับใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับสำหรับสาวก Nike นะครับ ขอบคุณครับผม